คำจดจำตลอดไปเวอร์ชัน dance ครับ ไหนขอดูมือทุกคนหน่อยแล้ว น่ารักมาก เพลงนี้ใครร้องได้อยากให้ช่วยรีบร้องนะฮะ ใครโยกได้ก็โยกตามก็ได้นะฮะ
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไป เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและจะมีกันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆพร้อมกันแล้วเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ เริ่มมาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป
สวัสดีทุกคนทางนี้นะครับ
ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อ ถ้าฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่ชืดจางไป
พร้อมกันถึงบอกรัก
กันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและก็มีกันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ เริ่มมาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป โอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รับลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณมากจริงๆฮะ เหงื่อออกเลยอ่ะ อะไรนะฮะ ขออะไรนะฮะ ขอเงิน เราไม่รู้จักกัน ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อะไรนะ โอ้อย่าปิดเลยรอเล่นรอเล่นนะแม่ทุนหัว ได้แล้วมีแฟนคลับเหมือนมีแม่นะครับทุกวันนี้นะฮะจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ฝากไว้ก่อนนะขอบคุณครับ อ่ะนะครับ มาถึงช่วงอ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณนะครับครับขอบคุณครับจากญี่ปุ่นนะครับครับรับเมสเซจมาทุกอย่างนะครับบอกต่อทางไมค์ด้วยนะฮะ ก็มาถึงช่วง ช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะฮะ บอกเลยว่านี่คือไฮไลท์นะฮะ ขอทิชชู่สักแผ่นได้ไหมฮะเหงื่อออกนี่บอกออกจริงจังเลยนะฮะ นี่เหงื่อออกจริงจังเลยนะฮะตอนนี้ ตื่นเต้นนะฮะ ก็ <coughs> คือลิศอาจจะไม่มืออาชีพนะ นี่ก็จะอาจจะเก้ๆกังๆนิดนึงนะแต่ว่าลิศก็อาจจะ ทำให้ดีที่สุดนะก็จะพยายามประคองนางแบบของเรานะครับ ไม่ให้ล้มนะครับ พยายามพาเขาเดิน พยุงเขาเดินไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าอุ้มได้นี่อยากจะอุ้มแล้วนะฮะ เกินไปเนาะไม่เอาเยอะ โดนด่าด้วย ดีๆนะฮะ อ่ะนะครับก็ ขอซับหน้านิดนึงนะครับ เพื่อความดูดีของเรานะฮะ อะไรนะฮะ อ๋อไม่ให้ครับเดี๋ยวเอาไปเขียนเบอร์โทรข้างหลังนะฮะ อ่ะนะครับก็ <coughs> ตื่นเต้นจริงนะเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นเล่นนะเนี่ย นะฮะก็เป็นว่านะครับเราไป พบกับ ไฮไลท์เพลงสุดท้ายและนางแบบของเรากันครับ
เงียบด้วยเงียบด้วย มาเว้ย
เราจะเดินแบบกันด้วยเพลงนี้นะฮะชอบก็จีบครับ นะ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  นะ โอ้ยนะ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 โอเค บอกก็ได้ว่ามองไม่ได้จ้อง ไม่เข้าใจเลยสักที เราต้องจีบตาได้แค่ชอบคนเดียวผู้ชายที่อายผู้สงสัยอยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมให้จีบเลยยอมให้จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำก่อนโอ้ผมไม่รู้จะไปทางไหนดีเลยครับตอนนี้ โอ้โห นะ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  โอเค ถ้าเธอกล้าคนนี้ฉันจะเข้า ในเมื่อไม่เคยไปนั้นรอ ช่วยเริ่มก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะมอบใจให้ฉันอยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้เพราะเธอทำก่อน ขอเสียงให้กับนางแบบทุกคนของเรียนด้วยครับ สุดยอดมากเลย
อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรักทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ One two three up ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอม